ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ กลับสู่รายการของเราอีกครั้งทุกท่านครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของผมในวันนี้ผมจะพูดถึงคำว่าคุณค่า คุณค่านี่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในความเป็นคน แล้วเราจะพูดถึงสิ่งที่มีคุณค่าตลอดเวลา แต่แปลกมาก ๆ แปลกจริง ๆทำไมทำไมคนที่เรารักที่สุดไม่เข้าใจคำนี้ ไม่เข้าใจคำว่าคุณค่า และไม่บอกเราว่าเรามีคุณค่าแค่ไหน มันเป็นเรื่องจริงแทบทุกครอบครัวเลยนะท่านผู้ชม เราอยากได้ของมีค่า เราอยากเป็นคนมีค่า แต่เราไม่บอกคนที่เรารักว่าเขาเป็นของมีค่า และเขาก็เป็นคนมีค่า เราทิ้งให้เขาอยู่ในเงามืด เราทิ้งให้เขาอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเป็นเวลาไม่รู้กี่ปี บางคนเฉลยในที่สุด บางคนไม่เคยเฉลยเลย ทำไมอ่ะ ทำอย่างนั้นทำไม ก็ในเมื่อเรายังชอบของมีค่า เรายังอยากจะเป็นคนที่มีค่า และทำไมไม่ทำกับคนที่เรารัก ให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนมีค่าและของมีค่า แขกรับเชิญของผมในวันนี้เจอชีวิตอย่างนี้มา เจอชีวิตมาแบบชนิดไม่น่าเชื่อเลย แล้วมันโชคดีอย่างหนึ่งโชคดี เดี๋ยวเขาจะมาเล่าว่าโชคดีอะไร ใครอาจจะบอกว่าสายไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับเขาไม่สายเขามารู้ทีหลังมารู้ทีหลัง เรื่องราวของคนคนนี้ปัจจุบันนี้กลายเป็นบอสไปแล้ว กลายเป็นบอสหรือจะเป็นครูหรือจะเป็นอาจารย์แล้วแต่ที่เขาจะเรียกกัน เขามีชื่อว่าบ๊อบบี้เป็นคนที่รู้จักกันในวงการของการทำการสอน การใช้ชีวิตบนออนไลน์ ที่ผมพยายามสนับสนุนและพูดมาถึงตลอดเวลาตลอดเลยนะฮะรายการนี้ผมกล้าพูดเลย ว่าผมคิดว่าโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆ และอนาคตทุกอย่างมันเปลี่ยนไป มันขึ้นอยู่กับตัวเราเราตามมันทันหรือเปล่า เราเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ประโยชน์กับเราหรือเปล่าผมพยายามพูดตลอดเวลาเลยว่าคุณขายข้าวโพดอยู่ที่ไหนก็ตามคุณขายพริกไทยอยู่ที่ไหนก็ตามคุณขายสับปะรดอยู่ที่ไหนก็ตามเลยก็ถ้าคุณทำออนไลน์เป็น ชีวิตคุณอาจจะไม่ต้องขึ้นกับใครมากจนเกินไปนะคุณมาสร้างระบบการจัดการของคุณ แล้วคุณสามารถส่งสินค้านั้นโดยตรงให้กับลูกค้าได้เพราะผมอยากให้คุณทำเป็นผมอยากให้คุณไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ตาม คุณต้องใช้ชีวิตให้มันเป็นกับโลกยุคใหม่โดยไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านคนนู้นคนนี้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีสินค้าของคุณเอง เขาก็จะมีสินค้ามาให้คุณเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าคุณรู้เรื่องพวกนี้แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มีค่ากับประโยชน์ มีประโยชน์มากมีค่ามากๆกับชีวิตเราแล้วคนที่จะมาบอกคุณค่าวันนี้ให้กับเราก็คือ คุณบ๊อบบี้ของผมนี่แหละขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนรินทร์พัฒน์อภิวัชรพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะอาต๋อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊อบบี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเชิญนั่งครับ บ๊อบบี้รู้ไหมผมอยากจะคุยกับคนอย่างบ๊อบบี้มานานแล้วผมพูดนอกรายการกับคุณวิธีแล้วแล้วอยากจะพูดท่านผู้ชมทราบปกติเวลาที่ผม ได้คุยกับคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ย ในรายการส่วนใหญ่จะเป็นคนในวงการผม
ค่ะ
วงการนักแสดงเราจะคุยกันเรื่องสนุกสนานเฮฮาเรื่องอะไรกันต่างๆมากมายแล้วแต่เราจะไม่ได้คุยเรื่องราวของชีวิตจริงๆที่ต้องพบ
ค่ะ
ถ้าคนคนหนึ่งจะต้องพบแล้วคนคนหนึ่งผ่านอะไรมาบ้างแล้วจนมาเป็นอย่างคนนี้เขาเรียกอะไรอาจารย์บ๊อบบี้หรือเรียกว่าบอสบ๊อบบี้หรือเรียก
อาจารย์บ๊อบบี้ค่ะอาจารย์บ๊อบบี้ค่ะ
อาจารย์นะอาจารย์บ๊อบบี้นะ บ๊อบบี้ ดีใจมากที่คุณมาร่วมรายการ
ขอบคุณอาต๋อยมากๆค่ะ
บ๊อบบี้เกิดในตระกูลแบบไหนยังไง
ก็ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการครูทั้งคู่เลยค่ะหนูก็อยู่ในครอบครัวของข้าราชการครูมาตั้งแต่เกิดเลย
อืม อืม
คุณพ่อก็เป็นคนอุบล คุณแม่เป็นคนศรีสะเกษค่ะ
อืม แต่หนูเป็นคน
หนูเป็นคนกรุงเทพ
นี่ <laughs> เกิดกรุงเทพ
<laughs> หนูกลายเป็นเด็กเทพเกิดกรุงเทพค่ะหนูก็เลยแบบจำไม่ได้ว่าตัวเอง
เออเกิดกรุงเทพโอเค
เอ้า เป็นคนอีสานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
แต่จริงๆพูดได้นะคะต่อยค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
แล้วอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตลอด
ต้องบอกว่าคุณแม่เสียตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
เด็กเลย
ใช่ แล้วก็อยู่กับคุณพ่อมาตลอด
คุณพ่อมีลูกกี่คน
คุณพ่อมีลูกคนเดียวหนูเป็นลูกคนเดียวค่ะต่อย
คนเดียวด้วย ลูกชายคนเดียว
ลูกชายคนเดียวที่เขาเรียกว่าลูกชายนะตอนนั้น
เดี๋ยวก่อนในว่าอันนี้สำคัญมาก หนูเสียคุณแม่ไป
ค่ะ
คุณพ่อเป็นครูเป็นครูแบบไหนเข้มงวดไม่เข้มงวดหรือเป็นยังไง
ค่ะ ต้องบอกว่าชีวิตในวัยเด็กอะค่ะ คุณพ่อเขาเป็น เอ่อ ผู้ เขาเรียกว่าอาจารย์ฝ่ายปกครองจริงเป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครองก็จะมีความโหดค่ะ
อืม
หนูก็เลยคิดมาแต่เด็กว่าตอนเด็กๆอะ คุณพ่อเขาก็จะบอกว่า เอ่อ ฝ่ายปกครองเนาะ เขาก็จะบอกว่าลูกเนี่ยอย่า อย่าแบบ อย่าเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นตุ้งติ้ง พ่อเขาแบบคอยบอกหนูตลอดว่า เฮ้ย ให้ทำตัวแบบแมนๆหน่อย
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
ใช่ ชีวิตหนูก็โตขึ้นมา ก็บางทีก็ชวนเพื่อนมาบ้าน อาต่อยแล้วปรากฏว่าเพื่อนมาก็เพื่อนก็เป็นแบบเราเนี่ยแหละ เขาเรียกว่าเพศทางเลือก หรือว่า แอล จี บี ที คิว พลัส อย่างเงี้ยค่ะอาต่อย
คำนี้สำคัญมากเลยคำที่เชิญเพื่อนมาบ้านแล้วมาเวลาเพื่อนเจอคุณพ่อที่บ้านเพื่อนทำไง
เราบอก สวัสดีครับพ่อ
อ๋อ
<laughs> ดูว่าเพื่อน
ท่านผู้ชมเข้าใจเข้าใจคนพวกนี้อย่างนะฮะต้องเข้าใจดีๆเลยนะครับมันยุคสมัยก่อนปีนี้หนูอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้อายุ สามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้าลองนึกภาพสิว่าย้อนกลับไปเมื่อเก้าขวบนะเอาสักเก้าก็ได้นะเก้าขวบหรือเจ็ดขวบด้วยซ้ำไป
ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่แบบ
นั่นแหละตอนนั้นนะที่เพื่อนมาบ้านแล้วต้องสวัสดีครับพ่อแต่ทุกคนพอขึ้นห้อง
ขึ้นห้องกรี๊ด อ้ายโธ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูแบบ หนูแบบ เฮ้ย เรา เราต้องใช้ชีวิตแบบเด็กๆแบบเนี้ยกัน
ต้องใช้แบบนี้
ใช่
อยู่ต่อหน้าพ่อเราเป็นไง
อยู่แล้วพ่อสวัสดีครับพ่อเออหนูไปเรียน
อืมอืม
ผมไปเรียนมาครับ ผม
เออเออเออ
ใช่ แต่พออยู่กับเพื่อนปุ๊บ เราก็เป็นตัวของเราเอง
เขารู้ไหม
ไม่เคยไม่เคยคุยกันเลย
จริงๆไม่เคยเป็นครอบครัวที่ไม่เคยคุยกันเลยไม่เคยถามลูกแม้แต่คำเดียวว่าเธอเป็นหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ พอเพื่อนมาบ้านน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบเราก็สนุกเฮฮากับเพื่อนโอ้โฮ
อืมอืม
ทำกิจกรรมปาร์ตี้เรียนหนังสือ จริงจังทุกอย่าง
อืม
แต่พอเพื่อนกลับไปบ้าน พ่อพูดกับเราว่า อย่ายุ่งกับคนพวกนี้ได้ไหม พ่อบอกเรา
อุ้ย
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ หนูทำผิดอะไรเหรอ แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมพ่อถึงมาห้ามเรา มันเหมือนเด็กที่ฝันสลายค่ะอาต๋อย แล้วเราก็เลยเข้าใจว่าพ่อเนี่ยไม่รักเรา
เพราะไม่มีแม่แล้วด้วย
ใช่
แม่เราก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ดูหนูแม่เสียไปตอน
ห้า ห้าขวบค่ะตอนบ๊อบห้าขวบ
ห้าขวบเองตอนนั้น แล้วหนูรู้ตัวว่าหนูเป็นอย่างนี้เป็นเพศทางเลือกนี่สักอายุเท่าไหร่
จริงต้องบอกว่าทำตั้งแต่เด็กๆเลยทำกิจกรรมเล่นละครเวทีทำทุกอย่างเลยก็เราก็เคยแต่งหญิงทำอะไรจริงๆเราก็เคยทำมาเยอะมากหนูก็ตั้งใจเรียนค่ะต่อยเรียนจนแบบเรียกว่าเราก็เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วเราก็รู้
มหาวิทยาลัยคือ
จบที่มหาลัยเอ่อเกษตรศาสตร์ค่ะใช่หนูก็จบมหาลัยแล้วก็เรียนจบมหาลัยมาหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะอยากจะตั้งใจเรียนอ่ะอยากให้พ่อยอมรับหนูเพราะว่า
อ๋อ ไม่ไม่ไม่แล้วเรารู้ตัวว่าเราเราเป็นเพศทางเลือกตอนสักอายุเท่าไหร่
ไม่รู้ตัวจริงๆเกิดมาหนูก็รู้สึกว่าเราเอ๊ะทำไมเราถึงแบบ
เหรอ เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
อ๋อนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาโตแล้วเป็นเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยแต่ขนาดอย่างนั้นพ่อก็ไม่ยอมรับ
ใช่ ค่ะ พ่อไม่เคยพูดสักคำเลยว่ารับเราได้หรือเปล่าแล้วเราก็เลยเข้าใจว่าเขาเนี่ยไม่รักเราแล้วเขาก็ไม่อยากให้เราเป็นแบบนั้น
อืม แต่คุณค่าทางเดียวที่หนูคิดว่าหนูจะเป็นคนที่มีคุณค่าได้มันออกไปทางเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่โชคดีมากนะฮะเขาเป็นคนโชคดีมากเลยที่เขาคิดตรงนี้เป็นเองนะฮะเขาไม่ได้ออกไปทางเสื่อมเสีย คือยังไงก็ตามสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้พ่อเขาได้คือเรียนให้ดีที่สุดก็เลยเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรได้คณะอะไรครับ
ใช่ ค่ะ อยู่คณะเอ่อวิทยาการจัดการสาขาการตลาด Marketing ค่ะต่อยก็ตั้งใจเรียนเพราะว่าอะไรอยากใจพ่อภูมิใจ
เออ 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 เออ
อยากได้การยอมรับจากพ่อต่อยหนูเรียนทำทุกอย่างเลยแล้วก็พอเรียนจบอะฝันของเด็กคนหนึ่งอะก็คือการมีเงินเดือนก้อนแรก
อืม เออ
อยากจะกลับไปดูแลพ่อ
เออ
ก็เลยพาพ่อไปกินข้าวพาพ่อไปดูหนัง
อืม
อาต่อยเชื่อไหมคะว่าวันนั้นหนูพาพ่อไปดูหนังหนังที่แบบเขาฮิตกันในตอนนั้นนะคะพอไปดูหนังเสร็จปุ๊บเราก็เลือกที่นั่งที่แบบแพงที่สุดเลยแถวแรกเลย
อ่า อืม อืมอืม
ปรากฏว่าบนสุดเลยคุณพ่อเดินมาปุ๊บหนูถือป๊อปคงป๊อปคอร์นวางปุ๊บพ่อนั่งที่พื้นนะต่อย คุณพ่อเนี่ยนั่งอยู่ที่พื้นเราเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทั้งชีวิตเราอยากดูแลเขาให้เขามีความสุขอะ
อืม
แต่กลับกลายเป็นว่าไม่เคยเห็นพ่อ ไม่เคยเห็นพ่อไปดูหนังไม่เคยไม่เคยรู้ว่าพ่อไม่เคยดูหนังในโรงหนังเลย
อ๋อ
รู้สึกว่าเราต้องตอบแทนเขาได้มากกว่านี้
อืม
ก็เลยบอกพ่อว่าพ่อมานั่งข้างๆใช่
นี่มันที่เรา
พ่อไม่รู้ค่ะต่อยเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องสำเร็จให้มากกว่านี้เราต้องดูแลเขา
เหรอ อืม
แต่จุดจุดที่หนูรู้สึกว่ามัน มัน มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา อยากจะย้อนเวลากลับไปค่ะต่อยเพราะว่าหลังจากนั้นห้าเดือนพ่อเสีย
อ้าว
คุณพ่อเสีย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงสำเร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าเดือนทำไมมันเร็วขนาดนั้นน่ะ
คุณพ่อก็เสียกระทันหันค่ะต่อยเป็นมะเร็งค่ะ
เป็น
ใช่แล้วก็เสียกระทันหันแล้วเรารู้สึกว่าเราเพิ่งดูแลคุณพ่อได้ห้าเดือนทำไมเราไม่รีบสำเร็จให้เร็วกว่านี้เวลามันผ่านไป
อ๋อมารู้ตัวช้า
อย่างรวดเร็ววันนั้นเราเลยคิดในใจว่าถ้าเรา สำเร็จได้มากกว่านี้เราอาจจะได้มีเวลาดูแลคุณพ่อได้มากกว่านี้แต่วันนั้นคิดในใจเลยว่าหนังเรื่องนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรีบกลับมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่
อืม
บ๊อบก็เลยตั้งหน้าตั้งตาหลังจากคุณพ่อไม่มีเหลือเราคนเดียวแล้ว
อืม
ก็ทำงานหาเงินอยากที่จะได้รับการยอมรับจากคนชายหนูก็เลยรู้สึกว่าใช้เงินซื้อเพื่อนนี่แหละ
ทุกคน
เพราะเราไม่มีใครอ่ะอยากให้คนยอมรับเราอยากให้คนอยู่กับเราอยากให้คนมารักเราเยอะๆต่อย
อ๋อ เออเออ
สุดท้ายหนูติดหนี้บัตรเครดิต เป็นหนี้
ใช้เงินซื้อเพื่อน
ใช้เงินซื้อเพื่อนอาต่อย
ตอนนั้นนะทำงานไปตั้งแต่หมื่นห้าแล้วได้ไปสูงสุดเท่าไหร่
ประมาณเกือบหนึ่งแสนบาทค่ะ
ยังไม่พอ
งานประจำ
ยังไม่พอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วยังไปติดบัตรเครดิตอีก
ติดหนี้บัตรเครดิตประมาณยี่สิบกว่าใบหลายล้านบาท
ยี่สิบกว่าใบ
ยี่สิบกว่าใบ
พระเจ้า จริงเหรอ
ค่ะวันนั้น
หนูซื้อเยอะเลยนะลูก
<laughs> อยากให้คนรักก็เราเราเข้าใจว่าการใช้เงินคือการทำให้คนอื่นมารักเรา ติดหนี้บัตรเครดิตประมาณยี่สิบกว่าใบหลายล้านบาท
ยี่สิบกว่าใบ
ยี่สิบกว่าใบเราเราเข้าใจว่าการใช้เงินคือการทำให้คนอื่นมารักเรา
เออ
ติดไปประมาณสองล้านกว่าบาทค่ะอาต่อย ใบนั้นทบต้นใบนั้นทบมีตาม
โอ้ชีวิตพวกเธอเป็นอย่างนี้จริงๆนะ แล้วทำไงมันขนาดนั้นจะเอาที่ไหนไปใช้เขาคิดอะไรอ่ะ
วันนั้นคิดคิดอย่างเดียวค่ะว่าเราคงจะต้องหาอาชีพอื่นอาชีพเสริมที่ไม่ใช่อาชีพหลักงานประจำจริงๆตอนนั้นต้องบอกว่าเงินเดือนเยอะหลายคนอาจจะเคยเป็นว่าเรามีเงินเยอะมากแต่มันไม่สำคัญว่าเรามีรายได้เท่าไหร่แต่สำคัญว่าเรามีรายเหลือเท่าไหร่
เออ เราใช้ยังไงไง
ใช่ใช้ยังไงวันนั้นเราก็เลยแบบไถมือไปเฮ้ยเห็นเพื่อนคนนึงเขาขายของออนไลน์แล้วเขาก็มีคอร์สออนไลน์เรียนออนไลน์เราก็รู้สึกว่าวันนั้นไปเจออาจารย์สวยค่ะเป็นจุดที่ทำให้บอสสวยค่ะจุดที่เจอทำให้เห็นว่าเฮ้ยวันนั้นเนี่ยขายออนไลน์แล้วมันเปลี่ยนชีวิต
บอสสวยบอสสวยเออ เออ
คือต้องบอกว่าเราเคยเห็นคนสำเร็จบนโลกออนไลน์มาเยอะแต่สิ่งที่มันทำให้เราเห็นก็คืออย่างน้อยอ่ะเป็นคนที่เราเคยรู้จัก
อ๋อ อืม
เรียนมหาลัยเดียวกันเฮ้ยเราเคยรู้สึกว่า
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจมีตัวอย่าง
ค่ะ มีตัวอย่างแต่
แล้วพอไปเจอบอสสวยเป็นยังไง
วันนั้นเราตกใจตรงที่ว่าแม่ค้าขายแซนด์วิชอ่ะขายแซนด์วิชแล้วมันเปลี่ยนชีวิต
ใช่ใช่
เฮ้ยเขาต้องมีเครื่องมืออะไรที่ดีกว่าแต่เราเป็นพนักงานประจำมาสิบสองปี
เออ เออ
แต่ทำไมชีวิตเราแตกต่างกันเหลือเกิน
เออ
ผลลัพธ์ตรงนี้แหละหนูก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยถ้าออนไลน์มันคือโอกาสมันไม่ใช่
เออ
ทางทางทางเลือกแล้ว
เออเออ
ยุคนี้มันคือทางรอดแล้ววันนั้นหนูคิดว่าหนูต้องรอดหนูต้องปลดหนี้ได้หนูต้องเอาชนะตัวเองให้ได้จากตรงนั้น
เออ เออ แล้วเรียนแล้วเป็นไง
เรียนไปเรียนมาต่อยใช่ไหมคะจากที่คิดว่าจะไปเรียนเพื่อที่จะหาเงินให้เรียนไปเรียนมาจนทุกวันนี้หนูก็ มีลูกศิษย์มีลูกหากลายเป็นว่าเราเนี่ยกลายเป็นคนมาแบ่งปันเรารู้สึกว่าเราภูมิใจนะ
เออ เขาเรียกเราว่า
เขาเรียกเราว่าอาจารย์บ๊อบบี้ หนูคิดถึงพ่อหนูเลยว่าแบบเฮ้ยแบบ พ่อแบบ
ไม่เคยคิดจะเป็นอาจารย์เลย
ไม่เคยคิดจะเป็นอาจารย์
แต่ในที่สุดมาเป็นอาจารย์บ๊อบบี้จำงานศพพ่อได้ไหม
จำได้ค่ะอาต๋อย
จำเพื่อนพ่อได้ไหม
จำ วันที่เรา วันที่เราไปงานศพวันนั้นน่ะค่ะ มันก็มีเพื่อนพ่อเดินเข้ามาอาต๋อย แล้วก็มาบอกว่า "เนี่ย บ๊อบ รู้ไหม พ่ออะรักเรามาก พ่อเนี่ยชอบแอบเปิดรูปในกระเป๋าตังค์ของเขา บอกว่าเนี่ยลูกได้รับรางวัล ลูกไปประกวดแผนการตลาด สมัยหนูเรียนหนูก็แบบเป็นเด็ก
เรียนมอเกษตร
ค่ะ เป็นเด็กกิจกรรมแบบเราก็รู้สึกว่าเราอยาก
อืม
เราอยากสำเร็จอะ เพื่อให้พ่อยอมรับเราแล้วก็รักเรา
อืม อืม อืม
เราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย สุดท้ายเขามาบอกเราว่าพ่อรักเรามาก นั่นแหละ กลายเป็นว่า
แต่เขาไม่เคยบอกเราเลย
เขาไม่เคยบอกเราเลย แต่เขาบอกกับทุกคนที่อยู่รอบตัว เขาคงจะรู้สึกว่าวันนั้นที่เขาบอกเราว่า อย่าเป็นตุ๊ดเป็นแต๋ว อย่าไปแสดงออก อย่าไปอะไร เขาอาจพยายามปกป้องเราอะ เพราะเขารักเรา เขาอาจจะยอมรับเราตั้งแต่วันนั้นแล้วอาต๋อย แต่ว่าเขากลัวว่าบ๊อบเนี่ยจะไม่ถูกการยอมรับจาก
เข้าใจ
คนอื่น ๆที่มองเรา
จากสังคม
จากสังคมที่มองเรา
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณบอกเขานะว่าเขามีคุณค่าคุณบอกเขานะว่าเรารักเขานะ
ค่ะ
นี่พ่อไม่ได้บอกแต่ไปบอกผ่านคนอื่นแต่ก็ยังดีที่เราได้รู้นะถ้าเกิดไม่ได้รู้เลยก็ชีวิตก็เป็นอีกแบบนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พอเรามาเป็นอาจารย์อยู่กับสวยกี่ปีแล้ว
ประมาณ ห้า ปีค่ะอาต๋อย
ห้าปีแล้ว
ห้า ปีแล้ว
มันยากไหม
ต้องบอกว่าหลายคนกลัวอาต๋อย กลัวว่ามันยาก กลัวว่าเขาไม่เข้าใจ
เออ
แต่จริงๆแล้วออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ง่าย เราแค่ไม่รู้ ค่าของการไม่รู้เนี่ยมันเยอะมากค่ะอาต๋อย
เออเออเออ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าคอร์สที่เอ่อสอนเนี่ย คือจริงๆเราใช้มือถือเครื่องเดียวทำภาพ เปลี่ยนภาพจากเรา เราขายไม่เป็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้ว ทำภาพเราเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน
อ่า
ขยับปากนิดเดียวพูดแทนเรา หลายคนอาจจะไม่กล้าออกหน้ากล้อง
อ่า อ่าอ่า
เราสอนให้คนที่อยากที่จะไลฟ์สดหน้ากล้องแต่ไม่กล้าที่จะไลฟ์
แล้วยิ่งยุคยุคเอ
ขยับปากได้
ไอนี่มาใหม่นี่ยิ่งมหัศจรรย์หนักเข้าไปใหญ่เลยนะ
ค่ะอาต๋อย
มันมหัศจรรย์นะมาเห็นเขาถือมาอยู่ผมถามหน่อยได้ไหมครับเพราะนั่นเป็นสุภาพบุรุษท่านเดียวที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
อ่าผมเรืออากาศเอกทวีปครับ
อ๋อเรืออากาศเอก
ค่ะ
เหรอครับ
ครับ
นี่เกษียณหรือยังครับ
อ่าเกษียณแล้วครับ อดีตเป็นวิศวกรจากบริษัทการบินไทยแล้วก็เกษียณมาอ่าสองปีแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มในธุรกิจนี้คือจากการเรียนรู้นะครับ
เขาสอนเหรอ
อ่าแม่บ๊อบสอนครับแม่บ๊อบ
แม่บ๊อบ
แม่บ๊อบสอน
แม่บ๊อบ
เรียกว่าเป็นแม่ครับ
หนู <chuckles>
<laughs> เริ่มจากการเรียนเอ่อ สร้างเพจเอ่อสร้างเพจจากแม่บ๊อบที่บอกว่าใช้หกเสาหลักในการสร้างเพจก็เริ่มเรียนรู้
ใช้หกเสาหลัก
ครับ
คือต้องบอกว่า ต้องบอกว่า เอ่อ หลายคนน่ะทำไม่เป็น ก็เราก็จะมีหลักในการทำ
อืมอืม
ก็คือจับมือถือนี่แหละ แล้วก็ทำตามว่าเสาข้อที่
อ๋อ
เอ่อ เรื่องแบบเคล็ดลับ
เสาหนึ่งเสาสองเสาสามเสาสี่เสาห้าเสาหกมีหกเสาเองหกเสาหลัก
เสาหนึ่งเสาสามเสาสี่เสาห้าเสาหก ใช่ เอาง่ายๆว่าคุณ
อืม
เอ่อ อายุ อายุเท่าไหร่
อืม
เพศไหน จะทำเป็นวิศวกร
อืม
จะเป็น เอ่อ ข้าราชการ จะเป็นครู หรือจะเป็นแม่บ้านหรือจะเป็นคนตกงาน
อืม
หรือจะเป็น เอ่อ พนักงานทำได้หมดเลย เขาสามารถรู้หลัก เพราะว่าเราจะพาเขาเนี่ยจับมือทำค่ะอาต๋อย กดทีละปุ่มทีละปุ่มทีละปุ่มสุดท้ายจบแล้วก็มีคู่มือให้ด้วยอย่างวิศวกรเขาชอบคู่มือทำมีคู่มือมีใบให้ด้วยค่ะ
อ๋อ เหรอ อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ก็สามารถไปทำได้
อ๋อชอบคู่มือ <laughs> เป็นคนชอบคู่มือโอเคโอเค
<laughs> ใช่ค่ะบางทีครั้งแรกมันทำไม่ได้ค่ะอาต๋อย
อ๋อเหรอเหรอเหรอหนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ่าสี่สิบแล้วค่ะ
สี่สิบแล้วทำไมเลือกมาเรียนออนไลน์และทำออนไลน์ครับ
ค่ะ เลือกมาเรียนออนไลน์เพราะวันนั้นคิดแค่อยากหารายได้เสริมช่วยที่บ้าน
อ่า อ่า
เพราะว่านิ่มทำทำเกษตร
อ่า
คือเขาเรียกว่าทำไร่อะค่ะอาต๋อยใช่แล้วคืออาชีพเราเนี่ยมันเสี่ยงทุกปีเพราะว่าปีหนึ่งอะพอปลูกไปแล้วไม่รู้เลยว่าปีนี้ผลผลิตจะเป็นยังไงค่ะก็เลย
เออเออ เข้าใจเข้าใจ มัน มันอันตรายอยู่กับอาชีพเกษตรกรและพอมาทำตรงนี้เรียนมันช่วยทางบ้านได้จริงหรือเปล่าคะ
ใช่ จริงค่ะ
เหรอคะ
เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่ง
หนูเป็นแม่บ้านได้มันเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น
เป็นเอ่อ
เกษตรกร
ชายเป็นเกษตร
ที่สวยมากเลยนะคะ
เมื่อก่อนไม่ได้สวยแบบนี้ค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนไม่สวยแบบนี้แล้วมันช่วยได้จริงหรือเปล่าคะ
แต่แต่แต่มาแต่มาทำออนไลน์ก็เลยสวยขึ้น
อ๋อเหรอคะมันช่วยได้จริงไหม
ช่วยได้จริงค่ะเป็นความภูมิใจของนิ่มอย่างหนึ่งเลยคือวันนั้นอะที่บ้านแบบคือหมดเงินแบบลงทุนนะคะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยบ้านเราอะไม่มีเงินแล้วอะ
อ๋อ เออ
แล้วแล้วเราแบบอ่ะเนี่ยหนูหาได้
โอ้ มันเปลี่ยนชีวิตคนจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนที่ดูรายการอยู่เขาจะต้องทำเขาอยากแล้วตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกอยากเขาต้องทำไงบ้างครับ
ต้องบอกว่านะคะอาต๋อยคือวันนี้เนี่ยคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าหนึ่งเลยคือต้องมีใจ
มีใจ
แต่บางคนใจเนี่ยอาจจะหลายคนก็พูดมีใจได้แต่วันนี้มันไม่ได้มาจากความพร้อมบางคนจากมาสิ่งที่มีปัญหาหลายคนจะมีปัญหาเจอวิกฤตบางคนอาจจะมาจากคำว่าโอกาส
อืมอืม อืม
ขอให้มีใจก่อน
เออ
จะมาจากวิกฤตหรือจะมาโอกาส
เข้าใจ
ต้องมีใจ
โอเค
ค่ะแล้วก็อันที่สองคือก็ทุกคนเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือค่ะเราอัปเดตเนื้อหาใหม่หมดกลายเป็นว่าเราพาจับโทรศัพท์มือถือจิ้มทำตามแล้วทุกคนสามารถทำได้สอนง่ายๆเลยค่ะตั้งแต่แต่งภาพ
อืม สำคัญว่าคุณเอาวิชาความรู้ไปให้เขาแล้วเขาจะไปทำมันได้ขนาดไหนไงมันขึ้นอยู่กับเขาแต่ขอให้มี มีใจ
มีใจ ค่ะ
และนี่คืออาจารย์ของผมอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นโอกาสนะครับผมคิดว่ามันเป็นโอกาสแม้ตัวท่านจะเจอวิกฤตมาก็ตามแต่มันจะเป็นโอกาสใหม่ของชีวิตท่านอาจารย์บ๊อบบี้คุณนรินทร์พัฒน์อภิวัชรพงศ์ครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับอาจารย์บ๊อบบี้นะครับคุณนรินทร์พัฒน์อภิวัชรพงศ์ครับขอบคุณมากๆขอบคุณบ๊อบบี้มากครับ
ขอบคุณมากค่ะอาต๋อยค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ขายติดตะกร้าใน
ครับ
TikTok ในช่องทางต่างๆเอามามอบให้กับอาต๋อยดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
และถ้าเกิดคนอยากจะเรียนอยู่คุณขอบคุณนะอันนี้ขอบคุณมากและที่ผมชอบคือเดี๋ยวนี้ช่องทางในการค้าขายมันมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อก่อนมันมีไม่กี่อันเองนะมันมี Facebook ใช่ไหม
ค่ะ ใช่มี Facebook มี ไลน์
เออ
มี ไอจี
เดี๋ยวนี้มาอื้อเลย TikTok อีกอะไรอีกโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมด
เดี๋ยวนี้มีหมดเลยค่ะมี TikTok อีกค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนก็อยากจะเรียนคุณต้องทำยังไง
ค่ะต้องบอกว่าจริงๆคอร์สนี้นะคะเราก็ ช่องทางโซเชียลมีเดียทุกวันนี้มีคนใช้เยอะมาก สี่สิบห้าสิบ ล้านคน แต่จะมีช่องทางไหนล่ะที่จะทำให้เราทำเงินได้ วันนี้ค่ะ คอร์สนี้ก็จะสอนตั้งแต่ให้เราเนี่ยทำภาพเอาไปลงในช่องทาง ไอ จี TikTok รวมทั้งสอนตัดต่อคลิปวิดีโอด้วย เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะทำคลิปแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยโดนใจ
ครับ
คลิกเข้ามาซื้อของเรานะแล้วก็คอร์สที่จะสอนเนี่ยสอนตั้งแต่แต่งภาพตัดต่อคลิปนะคะแล้วก็สอนให้เราเนี่ยเอาสินค้าที่เรามีเนี่ยไปติดตะกร้า หรือว่าใครที่ยังไม่มีสินค้าสามารถที่จะเอาสินค้าเป็นนายหน้ายุคนี้ไปติดตะกร้าได้ มีเทคนิคทั้งหมดให้ เรียกว่าคัดวิชาที่คุณจะกลายเป็นคนขายของออนไลน์มืออาชีพเนี่ยเอามาใช้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้แฟนๆรายการของรายการ Today Show นะคะ ท่านใดที่ดูจบตอนนี้นะคะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะ ถ่ายรูปแล้วรีบนะคะ แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด แอท ที วี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะนะคะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า สำคัญนะคะ ถ้าเกิดโทรไม่ติด แอดไลน์แล้วรีบให้ชื่อเบอร์โทรมาเลยค่ะ จะได้เข้ามาเรียนรู้ในรายการนี้ฟรีนะคะ หนึ่งร้อย ท่านแรก ย้ำนะคะ หนึ่งร้อย ท่านแรก สแกนแล้ว แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ
ฟรีเลย
ฟรีเลยค่ะ
ท่านเป็นคนเลือกจงเปลี่ยนวิกฤตที่เจออยู่ให้เป็นโอกาสให้ได้ หรือบางคนบอกฉันไม่มีวิกฤตเลย ก็สร้างโอกาสใหม่ให้ชีวิตตัวเองสิครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์บ๊อบบี้นะครับ คุณณรินทร์พัฒน์อภิวัชรพงศ์วันนี้เวลาของเราก็หมดลงไปพอดีนะครับ ก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน ท่านเชื่อผมนะครับ มันสู้ดีกว่าไม่สู้อยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดินหน้ามันดีกว่าอยู่เฉยๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นทำเลยครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ